กูจะ ต้มอะไรก็ต้มได้ ขออย่างเดียวอย่าต้มกูครับผม <laughs> นี่ครับว่าต้มเอี่ยนครับ โอ้ย อะไรอย่าบอกใครเชียวครับเนาะ นี่ โอ้ เบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ยครับ เบิ่งเนี่ย โอ้ เบิ่งเนี่ยครับเนาะ น่าจะไซส์เกือบโลมั้งครับตัวนี้เนาะ เบิ่งเนี่ย โอ้ ดู โอ้ เบิ่งเนี่ย โอ้ ตัวใหญ่อีหลีเลยครับเนี่ย พอดีผมมาสุดท้ายแต่ไม่ได้สุดครับเนี่ย มาเจอพอดีก็เลยสักหน่อย สักหน่อย สักหน่อย เบิ่งนะ โอ้ย ตัวใหญ่มีไข่ด้วยครับ นัดชอบครับผม โอ้ บ่แต่นัดได้ดิดก็ชอบเหมือนกัน ผมเห็นชอบครับ ตัวใหญ่ๆ นี่ โอ้ ขอชิ้นโตๆ ขออัดสักคำนะครับเนาะ จะเป็นจังได๋วะ มาดูครับ มาดู นักเรียนดูหำกู ว้าว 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 ขอชิ้นเดียวครับ นักเรียน นักเรียนดูหำครู
จะไปอยู่กับผัวมันนั่นแหละ
เดี๋ยวๆ เอาไปสร้าง เขาจะอะไรกันนะ เขาไม่ได้
ยัง
เออ
ยังยิงไอ้นี่มั้ย เอา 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 กูเป็นบ้านกู
เอา
เอา
จะว่าจะบ่เป็นบ้าบ่ดูนี่
เออ
นะ
กูเป็นบ้ากู
เอาบ้าก็บ้าสิ ว่าถึงจะบ้าแต่ก็น่ารักครับผม
กำลังต้มเย็นไว้
เออ เอา
ต้มปลาไหล
ซัดเข้าไป ซัดเข้าไป จดได้ไหมล่ะเนาะ อ๋อ สงสัยข้าวจะแข็งครับ กินข้าวไม่ค่อยได้ สงสัยว่าแก้เยอะครับ ได้กินข้าวไม่ค่อยได้ คนแรก คนแรกอยู่หั่นล่ะ ครูบา
เอาดู
นั่นละ
น้ำอ้าปาก
เออ โอ้ ยกขึ้นอยู่พอ เออ นั่นแหละครับ โอ้ กว่าจะกินได้สงสัยแก้เยอะครับ กินข้าวไม่ค่อยได้ นี่แหละครับ ช่วงนี้มันแย่แนวแก้ก็หมดครับ โอ้ แก้เพื่อความมีแฮงเท่านั้นจะบอกให้ ถ้าใครไม่แก้ ผมแก้คนเดียวก็ได้รู้เรื่อง <laughs> สวัสดีพวกมักแก้